วิกฤตย่อมๆของคนฐานรากนะครับคือจะพูดให้ตรงหน่อยก็คือเป็นวิกฤตของคนจนน่ะรอบนี้เอาพูดจริงๆนะถูกไหมฮะผมว่าทุกคนรู้สึกเราไปเดินตลาดเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยตลาดสดมันไม่เคยเงียบเหงาขนาดเนี้ย ทีมงานไปลงพื้นที่จตุจักรโหจตุจักรไม่เคยเงียบเหงาขนาดเนี้ย นะมันเคยเป็นสถานที่ยอดฮิตมากๆโอเคมันก็อาจจะมีเรื่องการซื้อทางออนไลน์หรือสินค้าจากจีนนั้นคืออีกส่วนหนึ่งที่เข้ามากระทบด้วยแต่ว่าในท้ายที่สุดในภาพรวมนั่นก็แปลว่าคนที่ทำมาค้าขายนะฮะเช้ากินค่ำเนี่ยตอนนี้กำลังเจอศึกหนักมากๆร้านข้าวแกงที่ปกติผมทานประจำมันจะมีอยู่นะตอนนี้ไปแล้วนะครับปิดไปแล้วนะครับโอ้โหนี่หนักหนักของจริงเลยนะครับซึ่งมันจะต่างจากช่วงวิกฤตต้มยำกุ้ง วิกฤตต้มยำกุ้งเนี่ยมันจะเป็นวิกฤตของคนที่มีฐานะคนรวยนะครับคนที่ไปกู้หนี้ยืมสินคนที่ไป มีหนี้ฝั่งของต่างประเทศเยอะๆนะครับแล้วก็อาจจะไม่ได้ เอ่อเขาเรียกอะไรคืออาจจะชะล่าใจไปนิดนึงนะครับกับภาวะตลาดที่มันค่อนข้างจะฮึกเหิมนะแล้วมันก็เต็มไปด้วยความโลภแล้วมันทำตังได้จริงนะครับสุดท้าย คนที่รับผลกระทบในวิกฤตต้มยำกุ้งเนี่ยมันคือคนรวยบริษัทยักษ์ใหญ่ต่างๆนะครับก็ล้มเป็นแถบเป็นแถวเลยนะครับสถาบันการเงินเละเทะไปหมดเลยเนาะนะครับแต่รอบเนี้ย คนที่เป็นระดับสูงๆเนี่ยเขามีบทเรียนงั้นเขาป้องกันความเสี่ยงนู่นนี่นั่นนะครับบริหารจัดการต้นทุนทางการเงินได้ดีนะครับแต่ว่าคนฐานรากนี่แหละคนที่หาเช้ากินค่ำหรือคนชั้นกลางเนี่ยนะครับตอนนี้กำลังเจอศึกหนักพอสมควรนะครับในหลายๆมุมเนาะนะครับฝั่งของรายได้นั่นก็คือเรื่องนึงนะครับฝั่งของค่าใช้จ่าย นั่นก็เป็นตัวหนักอยู่เหมือนกันนะครับนี่เรายังไม่นับด้วยว่าหลายๆธุรกิจเองเนี่ยก็ถึงขั้นปิดกิจการเลยนะครับทุกคนนะครับนะเพราะฉะนั้นมันก็เป็นสิ่งที่ยากลำบากมากคนไหนที่มีงานทำอยู่นะผมก็แนะนำเลยครับถ้าไม่เหนือบากกว่าแรงผมว่าอดทนหน่อยนะให้มันผ่านไปสัก ช่วง สองสาม ปีเนี้ยนะครับให้มันให้มันผ่านพ้นช่วงเวลาที่มันยากลำบากไปให้ได้เพราะสุดท้ายผมเชื่อว่า ถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันก็จะมี ภาวะทางเศรษฐกิจที่มันจะฟื้นตัวดีขึ้นแต่มันก็คงไม่มีใครกล้าฟันธงว่ามันจะเป็นช่วงไหนนะครับแต่ก็เชื่อว่าฝั่งของรัฐบาลเองผมเชื่อมาโดยตลอดว่ารัฐบาลเนี่ยโดยเฉพาะชุดนี้เนี่ยครับ คงจะต้องพลิกทุกมาท่าไม้ตายที่มีอยู่ในมือนะครับโดยเฉพาะตอนนี้ท่านที่เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับเราก็ทราบดีว่าน่าจะทุ่มแบบสุดตัวอยู่แล้วนะครับนะรวมถึงคนทางทีมด้วยที่อยู่เบื้องหลังอะไรต่างๆนะครับก็คงทุ่มสุดตัวเพราะว่านี่คือน่าจะเป็นไพ่ใบสุดท้ายละนะครับที่จะต้องทุ่มหมดหน้าตักนะครับเพื่อที่จะทำให้สถานการณ์มันดีขึ้นนะครับเพราะตรงนี้มันก็เป็นจุดที่มันมีผลกระทบต่อในมุม ทางการเมืองด้วยถ้าว่ากันอย่างนั้นนะครับในในภาพระยะยาวถ้าเขาพลิกฟื้นตรงนี้ไม่ได้มันก็จะมีผลนะเพราะฉะนั้นยังไงความคาดหวังมันน่าจะพอได้นะครับในเชิงของเศรษฐกิจนะครับอย่างน้อยคือภาพระยะสั้นแล้วก็ระยะกลางระยะยาวโจทย์อีกเยอะครับนะเรื่องของสังคมผู้สูงอายุเรื่องของปัจจัยโครงสร้างพื้นฐานเรื่องของสินค้าประเทศจีนที่มาถล่มในบ้านเรานู่นนี่นั่นมาอีกเยอะครับนั่นคือภาพระยะยาวนะแต่อย่างน้อยผมเชื่อลึกๆนะครับว่าในภาพระยะสั้นระยะกลางอย่างน้อยๆนะฝั่งของรัฐบาลเองต้องแบบอัดฉีดเม็ดเงินอย่างเต็มที่อ่ะนะเพื่อที่จะได้คะแนนเสียงอันนี้เราว่าตรงๆเนาะนะครับเพราะว่าก็ถือว่า ถอยเขาเรียกอะไรคือคือสะดุดไปพอสมควรนะครับในช่วงประมาณ สองสาม ปีล่าสุดใช่ครับฉะนั้นรอบนี้เขาต้องเอาอยู่แล้วนะครับในขณะเดียวกันถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงนะครับแล้ว ไม่ได้มีการคอร์รัปชันอะไรมากมายสมมุตินะครับถ้าไม่ได้มีเงินรั่วไหลนู่นนี่นั่นเงินมันลงแบบไปที่ โครงสร้างพื้นฐานต่างๆนะครับหรือว่าทำให้เม็ดเงินมันสะพัดได้แบบเต็มที่หน่อยนะครับเออมันก็มันก็น่าจะมีส่วนช่วยทำให้ sentiment เนี่ยมันน่าจะเริ่มดีขึ้นนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่คาดหวังทำให้เศรษฐกิจฐานรากเนี่ยมันควรจะเริ่มค่อยๆฟื้นตัวดีขึ้นนั่นคือความคาดหวังนะครับเพียงแต่ว่า ถ้าถามณตอนนี้นะผมว่ามันคือวิกฤตของชาวบ้านชาวช่องอะนะครับที่หนักพอสมควร